สวัสดีค่ะทุกคน ต้อนรับสู่ Wealth Journey เรื่องนี้ไม่รู้ไม่ได้ค่ะ วันนี้วันจันทร์กลับมาเจอกันเหมือนเดิมค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ต้อนรับทุกคนนะคะ ใครเข้ามาแล้วภาพเสียงเป็นยังไงบ้าง ชัดเจนดีไหมคะ บอกกันนิดนึงนะคะ ไม่เจอกัน2วัน มีใครคิดถึงกันไหมคะ ถ้าคิดถึงกด1บอกได้นะคะ ว่าคิดถึงจังเลยนะคะ ไม่ได้ยินเสียงป่านทุกเช้าแบบนี้นะ บางครั้งถ้าเริ่มรู้สึกว่าเหมือนขาดอะไรไปหายอะไรบางอย่างหายไปเนี่ย แสดงว่าเราคิดถึงกันแล้วนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมาทักทายกันได้นะคะ ภาพเสียงเป็นยังไงบ้าง ชัดเจนดีหรือเปล่านะคะ กับ10กว่าท่านที่อยู่ตรงนี้ โอ้โห ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ ขอบคุณจริงๆเลยนะคะ ก็อยู่กันมานี่ EP ที่ 45 แล้วนะคะ ถ้านับเป็นวันก็เดือนครึ่งแล้วเนาะ เรารู้จักกันมาทำความรู้จักกันมาแบบโอ้โหร่วมจะ2เดือนแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่แบบติดตามนะคะ แล้วก็เข้ามาดูกันทุกวันเลย เข้ามาดูกันตลอดเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆนะคะ โอเค คิดว่าวันนี้นะคะ น่าจะต้องมาเริ่มกันแล้วเนาะว่า หัวข้อที่ปั่นเตรียมมาให้วันนี้นะคะก็เป็นอีกเรื่องนึงนะคะในเรื่องของทักษะเนาะสู่ความ4ทักษะทางการเงินแล้วกันนะคะที่จะพาทุกคนนะคะไปสู่ความขออภัยค่ะ จะพาทุกคนไปสู่ความรวยอย่างมั่งคั่งนะคะก็ต้องบอกว่าทักษะทางการเงินนะคะเป็นทักษะอันหนึ่งแล้วกันเนาะที่จำเป็นมากๆที่ทุกคนต้องมีณปัจจุบันนะคะไม่มีไม่ได้เลยเนื่องจากว่า เรื่องของการเงินเป็นเรื่องของทุกคนทุกเพศทุกวัยเนาะแล้วก็เป็นเรื่องที่มันอยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะคะเราสามารถที่จะใช้จ่ายได้ตลอดเวลาถูกไหมทุกๆจังหวะเวลาของเราค่ะมันมีเรื่องของการเงินเข้ามาหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ในเรื่องของการหารายได้ในเรื่องของการเก็บออมในเรื่องของการใช้จ่ายนะคะอย่างน้อยๆเนี่ยเรื่องของค่าใช้จ่ายมันมีเกิดขึ้นทุกวัยอ่ะมันหนีไม่พ้นอยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้เรามีความรู้มีทักษะทางด้านการเงินเนาะเราก็จะสามารถนะคะเอาความรู้หรือเอาทักษะเหล่านี้ของเราแหละไปบริหารเงินของเราให้มันดีมากขึ้นให้มัน เติบโตมากขึ้นเนาะแล้วมันก็จะทำให้เราค่ะก้าวเข้าสู่ความร่ำรวยนะอย่างมั่งคั่งได้นั่นเองนะคะเพราะเราจะรู้แล้วว่าไอ้4ทักษะเนี้ยที่เราควรมีอ่ะเรา เอาไปปรับใช้อย่างไรบ้างแล้วก็ไปพัฒนาให้มันเป็น skill ทั้ง4ด้านที่ดีที่สุดสำหรับเราไปเลยนะคะถ้าเราทำได้เนี่ยการเงินของเราค่ะมันก็จะดีขึ้นแน่นอนค่ะทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะว่า ไอ้4ทักษะอันนี้เนาะมันมีอะไรบ้างนะคะเพราะปั่นเชื่อว่าทุกคนนะพูดถึงความรวยไม่มีใครนะคะไม่อยากรวยจริงไหมถ้าให้เลือกได้เนาะมีเงิน10บาทกับเงิน100บาทนะคะดู ไม่เลือกเนาะแต่ถ้ามีเงินสัก50ล้านนะคะก็หรือ100ล้านเนาะหลายๆคนก็อยากมีค่ะแน่นอนมีแล้วไม่ได้แปลว่าเราจะต้องใช้จ่ายฟุ่มเฟือยตามจำนวนเงินเนาะบางคนอาจจะรู้สึกว่าแบบโอ้100ล้านจะมีไปทำไม10ล้านก็พอแล้วเพราะเป็นสไตล์พอเพียงถูกไหมคะแน่นอนค่ะก็แล้วแต่คนเนาะแต่ถ้าเกิดวันนี้100ล้านบาทเราหรือ จำนวนยิ่งเยอะเนาะมันก็สามารถที่เราจะเอาไปทำให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นเลี้ยงดูครอบครัวได้มากขึ้นเก็บออมได้มากขึ้นลงทุนได้มากขึ้นสุดท้ายถ้าเกิดเราเป็นสายพอเพียงมันก็เอาไปแบ่งปันค่ะช่วยเหลือคนอื่นๆช่วยเหลือสังคมได้มากขึ้นด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งปั่นเชื่อมากๆว่า เป้าหมายของใครหลายๆคนค่ะอยากจะมีหลากหลายอย่างในชีวิตแต่ถูกจำกัดด้วยการเงินนี่แหละถูกจำกัดด้วยจำนวนเงินที่ความเป็นจริงเขาเรียกว่าความฝันหรือเป้าหมายที่เราต้องการก็แล้วกันเนาะมันถูกจำกัดด้วยเงินณตอนนี้ณปัจจุบันที่เรามีค่ะมันเลยทำให้เราไม่กล้าคิดไม่กล้าฝันนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่าทักษะอันแรกก่อนเลยเนาะว่าควรจะต้องมีอะไรนะคะเพื่อให้ เราสร้างความร่ำรวยเนาะอย่างมั่งคั่งได้นะคะเขาบอกอันแรกค่ะคือทักษะทางด้านของการใช้เงินนะคะ แน่นอนนะไม่ได้หมายความว่ามีเงิน100บาทนะคะก็คือใช้หมด100บาทแบบนั้นนะคะแต่ถ้าจะใช้แบบนั้นก็ไม่ผิดถ้า100บาทที่เราใช้ค่ะมันเป็นการใช้เงินแบบชาญฉลาดนะเขาใช้คำนี้นะคะเขาบอกว่าทักษะอันแรกคือการที่ อ๋อขอโทษป่านต้องขอโทษด้วยอันแรกคือทักษะในเรื่องของการทำงานเพื่อเพิ่มรายได้ค่ะขออภัยทุกคนค่ะโอเคทักษะอันแรกเป็นทักษะสิ่งอันแรกเลยที่ต้องมีเลยเนาะก็คือทักษะทางด้านของการหาเงินเนาะหารายได้นะคะเพราะอย่างที่บอกไปแล้วว่าถ้าวันนี้เนาะเราไม่มีรายได้เข้ามาเราไม่มีเงินเข้ามานะคะมันก็ยากนะที่เรานะคะจะเอาเงินไปบริหารไปจัดการให้มันเกิดความรวยอย่างมั่งคั่งนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันแรกก่อนเลยเนี่ยเราควรที่จะต้องมีทักษะในเรื่องของการหารายได้ก่อนนะคะว่าเราเนี่ยจะสามารถหารายได้ได้อย่างไรบ้างนะคะโดย เราก็ต้องควรที่จะมีรายได้นะคะอย่างน้อยเลยนะ2ช่องทางนะคะรายได้ช่องทางเดียวนะปัจจุบันบอกได้เลยนะคะว่าไม่พอนะไม่เพียงพอแล้วนะคะแล้วก็เสี่ยงเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยควรมีรายได้อย่างน้อย2ช่องทางค่ะแล้วก็ควรที่จะต้องเริ่มสร้างรายได้ที่เป็นแบบ passive income เข้ามาให้กับตัวเราแล้วนะคะบางคนเนี่ยมีแต่ active income เท่านั้นเลยก็คือลงแรงลงเวลาลงเงินเพียวๆเนาะซึ่งนั่นหมายความว่าค่ะ ถ้าเรามีแต่ active income นะคะมันก็จะทำให้เราไม่สามารถที่จะหยุดพักการทำงานของเราได้ค่ะเพราะถ้าเราหยุดนั่นหมายความว่ารายได้เราขาดหายไปนะคะมีประโยคนึงที่ป่านอ่านนะจาก คุณปู่บัฟเฟตต์นะคะเขาบอกว่าถ้าวันนี้นะคะ เราเนี่ยสามารถที่จะสร้างรายได้หรือทำให้เรามีรายได้ในขณะที่เราหลับนะคะมันคือสิ่งที่เรียกว่า passive income นั่นแหละนะคะมันเลยต้องมีการสร้างรายได้แบบนี้เนาะแต่ถ้าเกิด เราไม่สามารถสร้างได้ตอนที่เราหลับอยู่เนาะเราไม่มีรายได้เข้ามานะคะมันหมายความว่าเราก็ต้องทำงานไปจนถึงกระทั่งวันสุดท้ายของชีวิตนั่นเองนะคะซึ่งอ่านแล้วก็รู้สึกว่า มันก็ควรจะต้องเป็นแบบนั้นเนาะในวันที่เราหยุดพักทำงานหรือวันที่เราพักผ่อนนอนหลับเนี่ยถ้าเรายังสามารถ สร้างเขาเรียกว่ามี skill ตรงนี้เนาะทำให้มันมีรายได้เข้ามาได้นะคะมันก็จะช่วยทำให้เราเนี่ย มีรายได้ที่จะเอาไป บริหารต่อมีรายได้ที่จะเอาไปทำอย่างอื่นต่อได้นะคะหรือจัดสรรเวลาได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยบอกว่าทักษะอันแรกเลยที่จำเป็นที่สุดที่จะต้องมีเลยคือหนึ่งเลยเนาะหารายได้เพิ่มก่อนนะคะแล้วก็ถ้าเป็นรายได้ ช่องทางประจำเนาะจากพนักงานประจำเนี่ยก็พัฒนา skill ของเราให้เพิ่มมากขึ้นนะคะหารายได้เพิ่มช่องทางที่2ขั้นต่ำนะอย่างน้อยนะคะจะมี3 4 5ว่ากันไปไม่ผิดเลยนะแต่อย่างน้อยคุณมี2รายได้นะคะที่เป็นรายได้เข้ามาจาก2ทางนะต่อไปค่ะเนาะอันที่3ก็คือหารายได้ที่เป็น passive เพิ่มเข้าไปด้วยนั่นเองนะคะก็อันนี้คืออันแรกเนาะที่เราควรจะต้องมีนะคะ ต่อไปอันที่2มันคือมาในเรื่องของการใช้จ่ายแล้วค่ะทักษะที่มีอันที่2คือในเรื่องของการใช้จ่ายนั่นเองนะคะหลายคนบอกถนัดมากเลยนะเรื่องของการใช้จ่ายนะคะขอให้บอกเถอะนะสามารถที่จะใช้เงินได้หมดเกลี้ยงนะคะโดยที่ไม่ต้อง ไม่ต้องกังวลเลยนะว่าให้เงินไปเนี่ยจะหมดหรือเปล่านะคะเผลอๆบางคนเนี่ยใช้ด้วยการไม่พอด้วยนะต้องมาขอเพิ่มนะคะซึ่งการทักษะการใช้จ่ายอันนี้ค่ะอย่างที่บอกไปแล้วก็คือมันคือการใช้จ่ายอย่างชาญฉลาดนั่นเองนะคะเป็นทักษะที่2ที่ควรจะต้องมีติดมาเลยเพราะว่าวันนี้พออันแรกเนาะเราหารายได้ได้เรามีเงินเข้ามาแล้วค่ะแต่ถ้าเกิดเราไม่มีทักษะทางการใช้จ่ายที่ดีนะแน่นอนเงินหามาเท่าไหร่ค่ะก็ใช้หมดเผลอๆติดลบด้วยเคยเห็นไหมล่ะใครที่แบบ มีรายได้เนาะตลอดเลยทุกๆปีถึงเวลาอ้าวเงินไม่เคยเหลือเลยนะคะเงินหมดตลอดแถมบริหารใช้จ่ายอย่างไรให้ติดลบด้วยซ้ำนะคะก็มีนะคนที่ มีเขาเรียกว่ายังใช้จ่ายแบบนี้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องรีบเพิ่มทักษะตรงนี้เข้าไปให้มากที่สุดเลยนะคะเพราะว่าวันนี้ถ้าเราใช้จ่ายแล้วทำให้แบบใช้จ่ายไม่ดีหรือใช้จ่ายแบบไม่เหมาะสมนะคะหรือใช้จ่ายแบบเกินตัวฟุ่มเฟือยเกินไปค่ะแน่นอนต่อให้วันนี้เราจะมีรายได้เข้ามาอีกกี่หลักช่องทางก็ตามค่ะสุดท้ายเนี่ยมันก็จะไม่มีเงินเหลือนั่นเองนะคะเพราะเราใช้จ่ายจนหมดนั่นเองนะคะซึ่งยิ่งถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนอย่างเราๆเนาะก็ใครที่เป็นพนักงานประจำนะคะเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่แบบดีมากๆเพราะทุกๆปีค่ะอย่างน้อยๆเนี่ยมันต้องมีการปรับเงินเดือนขึ้นอยู่แล้วค่ะจะขึ้นมากขึ้นน้อยว่ากันเนาะก็แต่ปันก็เชื่อว่าอย่างน้อยๆก็ต้องมี 3-5% แหละขั้นต่ำถูกไหมเพราะตอนที่ปันทำเป็นพนักงานประจำก็อยู่เรทประมาณนี้ค่ะ 3-5% เหมือนกันค่ะก็เป็นรายได้ที่เพิ่มขึ้นทุกๆปีอยู่แล้วนะคะซึ่งวันนี้ถ้าเราเรียนรู้ที่จะใช้จ่ายเงินให้เป็นนะคะมันมีเงินเพิ่มขึ้นทุกๆปีค่ะ แต่สิ่งที่ปัญหาส่วนใหญ่ที่จะเจอกันก็คือทั้งที่ทุกปีก็มีการปรับเงินเดือนเพิ่มขึ้นนะแต่ถึงเวลาปีนี้ปีใหม่ที่เราได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นค่ะพอหมดถึงสิ้นปีปุ๊บ เงินสิ้นปีเงินทั้งปีที่หามาได้ค่ะก็ไม่เหลือเก็บเหมือนปีที่แล้วเลยเหมือนปีที่แล้วที่เงินเดือนยังไม่ขึ้นเลยนะคะเนี่ยมันจะเลยเป็นปัญหาว่าเฮ้ยทำไมอ่ะมันถึงไม่สามารถที่จะมีเงินเหลือเก็บนั่นเองนะคะก็ลองเอาวิธีในการที่แนะนำนะก็คือการที่เราค่ะควรจะต้องเริ่มทำบันทึกรายรับรายจ่ายค่ะหรือเป็นการตรวจสอบงบประมาณรายได้ทั้งปีของเรานั่นแหละว่าทั้งปีเนี้ยเราอ่ะมีรายได้เข้ามาจากช่องทางไหนบ้าง ใครมีรายได้มากกว่า1ช่องทางเนาะก็มันก็จะมีแบบช่องทางรายได้ใช่ไหมเข้ามาจากทางไหนบ้างนะคะ2เราใช้จ่ายไปกับอะไรบ้างเงินที่เราได้เข้ามาแล้วเนี่ยโอเคมันน้อยแหละเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ช่องทางเดียว2ช่องทางใช่ไหมเขียนไม่กี่นาทีก็เสร็จแล้วใช่ปะแต่ไอ้ค่าใช้จ่ายไอ้เงินที่มันออกไปดีกว่าค่ะเนี่ยแหละมันเป็นตัวที่มันออกไปเยอะอะออกไปหลายช่องทางมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะต้องมีการจดบันทึกเอาไว้ว่าเงินที่เราเข้ามา มันออกไปที่ช่องทางไหนบ้างซึ่งช่องทางแต่ละช่องทางค่ะมันจะทำให้เราเห็นเลยว่าอะไรบ้างที่ใช้จ่ายเกินไปอะไรบ้างที่ใช้จ่ายมากเกินไปที่มันปรับได้ค่ะซึ่งการที่เราทำแบบนี้ข้อดีคือมันจะทำให้เราเนาะสามารถที่จะมาปรับปรุงงบ บันทึกอันนี้ของเราได้นะตลอดระหว่างทางกลางปีมาเช็คกันทีก็ได้นะคะถ้าเกิดใครทำทุกๆปีเนาะมันตรวจสอบกันได้ทุกๆเดือนมันตรวจสอบได้ทุกๆเดือนอยู่แล้วนะคะก็มาปรับปรุงแก้ไขได้เฮ้ยเดือนนี้เราใช้ตรงนี้เยอะเกินไปเดือนหน้าเราควรต้องลดตรงนั้นลงอะไรแบบนี้นะคะมันก็จะช่วยทำให้ เราใช้จ่ายได้เขาเรียกว่าเหมาะสมมากขึ้นแล้วกันนะคะแล้วก็อีกอันนึงที่ทุกคนนะคะควรจะต้องให้ความสำคัญหรือให้เขาเรียกว่ามีความรู้ทางด้านการใช้จ่ายส่วนนี้เลยนะคะก็คือในเรื่องของภาษีนั่นเองค่ะภาษีถือเป็นหนึ่งค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนะคะถ้า วันนี้เราไม่มีทักษะในการบริหารภาษีนั่นเองนะคะมันก็จะเป็นค่าใช้จ่ายอันนึงที่เราจะต้องเสียออกไปนั่นแหละแต่ถ้าเกิดนะคะเรา มาศึกษามีความรู้ด้านการบริหารจัดการภาษีนะคะภาษีเนี้ยมันจะกลายเป็น เงินคืนกลับมาให้เรานะคะหรือถ้ามันเป็นยังคงเป็นค่าใช้จ่ายคือกรณีที่ยังแบบลดหย่อนไม่หมดนะยังเหลืออยู่นะคะมันก็จะคงเป็น รายจ่ายที่น้อยลงนะคะในการที่เราจะต้องบริหารภาษีนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจัดการในเรื่องของภาษีนะไม่ได้แปลให้เราแบบเฮ้ยหนีภาษีเนาะจะได้ไม่ต้องจ่ายเงินนะคะแต่มันหมายถึงการที่เราต้องบริหารมันให้ถูกต้องค่ะเพื่อให้เราจ่ายค่าภาษีตรงเนี้ยได้น้อยลงนั่นเองนะคะก็เป็นอันนึงเนาะในเรื่องของการใช้จ่ายนะคะก็ง่ายสุดคือทำบันทึกรายรับรายจ่ายเป็นการตรวจสอบเนาะงบประมาณรายได้ของเราตลอดทั้งปีว่าเราเนี่ยได้รายได้อย่างไรใช้จ่ายไปกับอะไรบ้างเพื่อจะได้ปรับปรุงแก้ไขระหว่างทางได้นะคะรวมไปถึงเรื่องของภาษีด้วยเนาะในเรื่องของการจัดการภาษีเพื่อให้เราจ่ายภาษีได้น้อยลงนะคะนั่นแหละคือการใช้จ่ายอย่างชาญฉลาดที่เราจะสามารถพัฒนาเราไปสู่ความรวยได้นั่นเองจริงๆรู้แค่นี้มันก็สามารถทำให้เรารวยได้นะเพราะบางคนไม่มีความรู้ด้านภาษีไม่ได้เงินคืนปีหนึ่งตั้งหลายหมื่น กลับกลายเป็นบางคนต้องจ่ายเพิ่มอีกด้วยนะหลายหมื่นต่อปีเช่นกันนะคะบางทีทักษะแบบนี้ค่ะมันก็ทำให้เงินเราต่างกันเช่นกันนะคะต่อไปที่3ค่ะเขาบอกว่าทักษะที่เราควรต้องมีเนาะในเรื่องของการรู้จักเก็บออมนั่นเองนะคะ เขาบอกว่า วันนี้แน่นอนถ้าเกิดเรามีหารายได้ได้แล้วเรามีทักษะทางข้อที่1เนาะหารายได้ได้มากขึ้นมีรายได้ได้มากกว่า1ช่องทางใช้จ่ายอย่างชาญฉลาดใช้จ่ายอย่างมีสติแล้วนะคะทำจดบันทึกรายรับรายจ่ายบริหารจัดการภาษีได้เรียบร้อยเนี่ยสิ่งที่3คือเรื่องของการออมค่ะก็จะเป็น อีก skill หนึ่งเนาะที่เราทุกคนควรต้องมีค่ะหลายคนรู้ค่ะว่าต้องเก็บเงินแต่ไม่ได้ทุกคนที่จะเก็บถูกปะเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่เราควรทำเริ่มต้นเลยก็ได้นะก็คือการเลือกที่จะเก็บออมแบบอัตโนมัติง่ายสุดค่ะ เป็นการตัดเขาเรียกว่าตัดบัญชีอัตโนมัติก็ได้เหมือนแบบวันนี้เราตั้งใจจะเก็บออมทุกๆเดือนเริ่มต้นกันเดือนละ 1,000 บาทอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวนี้มัน transfer จากบัญชีนึงไปอีกบัญชีนึงได้อัตโนมัติเนาะตั้งเป็นเหมือนทุกๆเดือนเลยก็ได้ว่าทุกวันที่เท่าไหร่ให้เขา transfer เงินไปเก็บแบบนี้ก็ได้นะคะก็เป็นวิธีการเริ่มต้นก่อนได้เลยนะคะเพื่อให้เราเนี่ยจะได้เหมือนแบบเขาเรียกว่าบังคับอัตโนมัติเนาะในการที่จะเก็บก่อนใช้นั่นเองนะคะซึ่ง เริ่มต้นก็อาจจะเริ่มกันสัก 5% 10% ก่อนก็ได้ค่ะแต่ถ้าเกิดใครที่ อยากมีเงินเก็บเยอะๆเนาะเริ่มได้เร็วหรือตัดจำนวนได้เยอะขึ้นก็จะช่วยทำให้เราก็มีเงินเก็บในปลายทางได้เยอะขึ้นก็อาจจะสัก 20% ก็ได้นะคะก็อันเนี้ยเป็นการเก็บอัตโนมัติให้มันหักไปเลยก็ได้ค่ะเข้าบัญชีไปเลยนะคะส่วนเนี้ยก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยจะมีเงินในการที่จะ เก็บออมและเงินออมอันเนี้ยมันก็จะเอาไปอยู่ในส่วนของการที่เราจะเอาไปกระจายเนาะอยู่ในสัดส่วนที่เรา เลือกตามเป้าหมายของเราว่าเราอยากจะเก็บออมเพื่อเป้าหมายอะไรนะคะ ทั้งในเรื่องของ part เก็บออมระยะสั้นระยะกลางระยะยาวก็เลือกได้เลยซึ่งไอ้ 10% 20% ตรงเนี้ยเราก็แบ่งสัดส่วนข้างในอีกทีนึงได้นะคะว่าเราจะให้มันไปอยู่ในก้อน กองระยะสั้นกี่เปอร์เซ็นต์กองระยะกลางระยะยาวกี่เปอร์เซ็นต์นะคะแล้วก็เลือกเครื่องมือให้มันเหมาะสมถ้าเป็นเป้าหมายระยะยาวค่ะก็ถ้าเกิดเรารู้ว่าเราเป็นคนวินัยน้อย เรารู้ว่าเราเป็นคนแบบ ควบคุมตัวเองได้ยากก็อาจจะต้องเลือกเครื่องมือที่มันเหมือนเป็นการแบบสร้างวินัยระยะยาวให้กับเราค่ะว่าวันนี้เก็บออมอันนี้มันถอนยากๆอ่ะมันก็สามารถเลือกเครื่องมือเหล่านั้นได้เพราะถ้าเกิดเราเอาไปไว้ในออมทรัพย์เนาะถอนเข้าถอนออกง่ายโอนง่ายสแกน QR code เดี๋ยวนี้ก็เงินก็ออกจากบัญชีได้เร็วมากๆมันก็อาจจะทำให้เงินไปไม่ถึงเป้าหมายทางการเงินเนาะมันก็ไม่ได้เกิดความร่ำรวยมั่งคั่งที่เราต้องการได้นะคะ แต่ถ้าเราเลือกอยู่ในเช่นอยู่ในการฝากประจำมันก็จะช่วยทำให้ถอนออกยากหน่อยเนาะหรือในรูปแบบของการทำกับพวกประกันออมทรัพย์แบบนี้ก็ได้ค่ะประกันสะสมทรัพย์ประกันเกษียณประกันบำนาญแบบนี้ก็ช่วยทำให้เรามีเงินในเป้าหมายการเกษียณได้หรือเป้าหมายระยะยาวได้ค่ะแล้วก็เป็นการเขาเรียกว่า มันถอนออกยากพอถอนออกยากมันก็ทำให้เรามีวินัยในการเก็บออมได้ด้วยนะคะก็เป็นตัวหนึ่งในการเลือกเครื่องมือนะคะแต่ถ้าเกิด อยากได้ในเรื่องของแบบสภาพคล่องมากๆแน่นอนค่ะการฝากในธนาคารก็จะตอบโจทย์ที่สุดเนาะเราก็ไม่ควรเอาเงินไปอยู่ใน part ที่แบบถอนยากหรือสภาพคล่องน้อยนะคะมันก็อาจจะไม่ตอบตรงนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยกระจายการเงินเก็บของเราออกเป็นตามสัดส่วนที่เราวางแผนเอาไว้เพื่อเป้าหมายของเราด้วยก็จะเหมาะสมที่สุดนะคะส่วนอีกอันนึงที่เขาบอกว่าควรจะต้องทำในเรื่องของการมีทักษะทางการออมนะคะหลายคนละเลยตรงนี้ไปลืมตรงนี้ไปค่ะเพราะว่ามองว่าไม่เป็นไร มันมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆทุกๆเดือนอยู่แล้วนะคะสิ่งที่ต้องทำก็คือในเรื่องของการเก็บเงินสำรองฉุกเฉินนั่นเองนะคะ เงินสำรองฉุกเฉินเนี่ย เราก็ควรจะต้องเก็บกันเนาะอย่างน้อยนะปั่นแนะนำเลยปัจจุบันนะควรจะมีสักอย่างน้อย6เดือนนะคะขั้นต่ำเนาะเพราะว่าถ้า3เดือนแบบว่ามันน้อยเกินไปแล้วมันโอกาสที่จะแบบไม่พอใน วันที่เกิดเหตุที่เราไม่มีรายได้ค่ะมันอาจจะทำให้เราแบบ ไอ้นี่เกินเนาะเพราะฉะนั้นควรจะมีสัก6เดือนขั้นต่ำนะคะใครสะดวก1ปีก็ดีมากค่ะก็เก็บล่วงหน้าไว้ได้เลยนะคะซึ่งไอ้เงินสำรองฉุกเฉินย้ำกันอีกครั้งค่ะก็คือในเรื่องของการที่เราต้องเก็บเงินเนาะเท่ากับจำนวนค่าใช้จ่ายต่อเดือนที่เรามีค่ะสมมติวันนี้เรามีค่าใช้จ่ายที่เราต้องจ่ายต่อเดือนเนาะอยู่ที่เดือนละ 10,000 บาท เราก็เก็บเงินค่ะให้ได้6ล่วงหน้า6เดือนเนาะก็คือ 60,000 นะคะเก็บเอาไว้ในบัญชีแยกไว้เลยเนี่ยแหละคือเงินที่เราเป็นเงินสำรองฉุกเฉินในกรณีที่วันที่เราขาดรายได้ค่ะวันที่เราไม่มีรายได้เข้ามาแล้วเนี่ยแหละมันจะเอาไอ้เงินก้อนนี้ดึงออกมาใช้เพื่อจ่ายค่าใช้จ่ายที่มันมีอยู่ค่ะโดยที่มันไม่ไปกระทบกับเงินเก็บก้อนอื่นๆไม่ไปกระทบกับการลงทุนก้อนอื่นๆที่เราลงทุนอยู่ซึ่ง มันอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่เหมาะกับการที่เราจะต้องไปขายสินทรัพย์ขายหน่วยลงทุนช่วงนั้นเพื่อเอามาจ่ายค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้นก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีสำรองฉุกเฉินเอาไว้มันก็จะสบายใจกว่ายิ่งมีจำนวนสำรองฉุกเฉินเก็บเอาไว้ได้นานมันก็หมายถึงว่าช่วงที่เราสูญเสียรายได้เนี่ยมันก็เป็นช่วงที่เราจะต้องหางานถูกไหมคะมันก็มีระยะเวลาประมาณหนึ่งที่มากพอที่จะทำให้เรายังพอหางานใหม่ได้เพื่อให้มันมีรายได้กลับเข้ามานั่นเองนะคะ เนาะก็เป็นใน part ของทักษะการออมเงินนะคะที่ควรจะต้องมีนะต่อไปค่ะอันที่4อันสุดท้ายแล้วนะคะก็คือทักษะด้านการลงทุนนั่นเองนะคะซึ่งต้องบอกว่าทักษะด้านการลงทุนเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องบอกว่าหลายคนนะชอบอยู่แล้วค่ะเผลอๆทุกคนนะมีทักษะด้านการลงทุนคือทักษะที่1ก่อนเลยด้วยซ้ำเนาะก่อนที่จะไปเริ่มทักษะอื่นนะคะซึ่งก็ไม่ผิดนะแต่แค่วันนี้ค่ะ เราก็ต้องรู้จักวิธีการลงทุนนะคะควรที่จะต้องมีความรู้เนาะด้านการลงทุนด้วยค่ะเพราะว่า ไม่ลงทุนก็คือไม่ได้เนื่องจากปัจจุบันเนาะ ในเรื่องของค่าเขาเรียกว่า แม้แต่คือมันไม่เหมือนสมัยก่อนละกันที่แบบโหยเมื่อก่อนนะรุ่นแบบคุณปู่คุณย่าอย่างเงี้ยค่ะเก็บเงินไว้ในธนาคารอย่างเดียวเก็บกินแต่ดอกเบี้ยก็มีเงินที่เติบโตมากขึ้นแล้วนะคะก็สร้างความมั่งคั่งให้พวกเขาได้แล้วนะคะเพราะเมื่อก่อนดอกเบี้ยมันเยอะ 10% อย่างนี้เนาะแต่สมัยแบบรุ่นเราเนาะยุคปัจจุบันนะคะดอกเบี้ยกันอยู่เท่าไหร่ 0.5 อย่างนี้เนาะถ้าเป็นแบบฝากประจำก็อาจจะ 2.5 อะไรแบบนี้นะคะซึ่งมันเทียบกันแล้วเนี่ยมันน้อยน้อยมากๆนะคะยังไม่ชนะเงินเฟ้อด้วยซ้ำเนาะ ถ้าตีเงินเฟ้อกันที่ 3% นะคะเพราะฉะนั้นน่ะจะเก็บเงินแต่ในธนาคารอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยทำให้เงินเราเติบโตหรือก็มั่งคั่งมากขึ้นนะคะการลงทุนมันก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ยมีความมั่งคั่งขึ้นได้นะคะจากการที่ เอาเงินของเราอาจจะเป็นจากเงินเก็บนี่แหละค่ะที่เราแบ่งมาเก็บแล้วเนี่ยแบ่งออกไปบริหารจัดสรรใน part ของการลงทุนเพื่อให้เงินมันเติบโตมากขึ้นเพื่อให้เราได้มีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกว่าทักษะการลงทุนมันเป็นทักษะที่เราควรจะต้องให้ ความสำคัญกับมันเช่นกันเพราะเราไม่ควรลงทุนในสิ่งที่เราไม่รู้เราไม่ควรลงทุนตามเพื่อนเราไม่ควรลงทุนจากแบบฟังเขามาอะไรแบบนี้นะคะมันไม่เขาเรียกว่าอะไรมันอาจจะเสี่ยงเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เรา จะลงทุนเนาะมันคือเงินที่เราแบ่งมาเก็บเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรต้องศึกษาแล้วก็มีความรู้ในสิ่งที่เราจะลงทุนด้วยนะคะเขาเรียกว่าลงทุนกับตัวเองก่อนแหละอันแรกนะให้การลงทุนกับตัวเองโดยการหาความรู้กับสิ่งเหล่านั้นก่อนเราอยากจะลงทุนในสิ่งไหนก็เติมความรู้ในด้านนั้นเข้าไปค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องลงทุนในสิ่งที่เรารู้นะคะแล้วก็ลงทุนไปแล้วเนี่ยควรที่จะต้องมีการติดตามด้วยว่าสิ่งที่เราลงทุนไปเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะไม่ใช่ลงทุนไปปุ๊บแล้วเราก็หายไปเลยนะคะไม่ได้ตรวจสอบไม่ได้ติดตามไม่ได้เช็คมันเลยเนาะก็ควรจะต้องมีการติดตามนิดนึงเพราะบางครั้งเนาะถ้าสมมติเอาเราลงทุนในหุ้นอย่างเงี้ยหุ้นตัวนั้นมันอาจจะอยู่ในช่วงแบบเอ้ยขาขึ้นขาลงแบบนี้นะคะก็ควรจะต้องติดตามในสิ่งที่เราลงทุนด้วยนะคะรวมไปถึง ในเรื่องของการลงทุนถ้ายิ่งลงทุนตั้งแต่อายุน้อยๆมันก็จะยิ่งดีนะคะเพราะว่ามันก็จะมีระยะเวลาเนาะพอระยะเวลามันมีในการลงทุนได้นานนะคะมันก็จะทำให้เราเนาะสามารถรับความเสี่ยงได้เพิ่มมากขึ้นนะคะหรือบางคนอาจจะเป็นวัยรุ่นแต่อาจจะไม่ได้อยากได้ความเสี่ยงมากนะแต่มันก็มีระยะเวลาที่ปล่อยให้เงินมันอยู่ในการลงทุนในพอร์ตแล้วมันเติบโตในระยะเวลาของมันได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลงทุนตั้งแต่อายุยังน้อยมีความรู้ด้านการลงทุนติดตามการลงทุนที่เราลงทุนไปด้วยนะคะก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเนาะมีเขาเรียกว่ามีการเงินที่มันมั่งคั่งเพิ่มขึ้นได้นะคะเนาะแล้วอีกอย่างนึงเนี่ยรายได้หรือกำไรจากการลงทุนมันก็คืออีกหนึ่ง passive income เหมือนกันค่ะที่เราก็สามารถสร้างเป็น passive income เพิ่มกลับมาให้ เป็นในทักษะข้อแรกเนาะในเรื่องของการหารายได้ได้ด้วยเช่นกันนะคะเนาะเพราะฉะนั้นนะคะก็มีทั้ง4 skill อันนี้เอาไว้นะมันก็จะช่วยทำให้เงินนะเติบโตขึ้นได้ เขาก้าวเข้าสู่ความรวยได้ก้าวเข้าสู่ความมั่งคั่งได้ค่ะเพราะฉะนั้นปั่นมองว่าทั้ง4 skill อะสำคัญหมดเลยไม่มี skill ไหนสำคัญมากไปกว่ากันนะคะเพราะฉะนั้นการหาเงินการใช้จ่ายการเก็บออมการลงทุนค่ะเป็น skill ที่ดีมากที่ควรจะต้องมีทางด้านการเงินเลยค่ะแล้วก็ เนื่องจากที่บอกไปแล้วว่าทักษะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยก็เขาเรียกมันไม่ได้แบบมีโอ้ยคือเราไม่ได้มี skill ตรงนี้มาตั้งแต่เกิดติดตัวมาเนาะเพราะฉะนั้นค่ะมันเลยเป็น skill ที่ทุกคนสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาได้นั่นเองค่ะเพื่อให้เรามี skill ทั้ง4ด้านนี้ให้ดีมากขึ้นมากขึ้นในทุกๆวันในทุกๆปีนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นอะไม่ต้องรู้สึกว่าแบบโหยไม่มีความรู้เลยอะหรืออะเริ่มกันที่ทักษะแรกเรารู้สึกว่าแบบไม่รู้เลยว่าจะไปหารายได้จากทางไหนแต่อย่างที่บอกอะถ้าเราเรียนรู้ที่จะพัฒนาเนาะแล้วก็ เรียนรู้กับมันค่ะเราก็จะหาวิธีการได้ว่าเราควรจะต้องเพิ่ม skill ในเรื่องของการหารายได้ได้อย่างไรได้บ้างซึ่งจริงๆเนี่ยป่านก็มีพูดไปในไลฟ์เมื่อประจำทุกวันศุกร์ไปบ้างแล้วนะคะเพราะฉะนั้นไปย้อนดูได้ว่าเอ้ยณปัจจุบัน skill ด้านไหน ทักษะทางด้านไหนที่เป็นที่ต้องการของตลาดที่ในการทำงานหารายได้ หรือในเรื่องของ skill ที่คุณจะต้องมีในการทำงานเป็นพนักงานประจำต้องมีอะไรบ้างเพื่อให้เราเนี่ยพัฒนาเติบโตมากขึ้นนะคะ ก็ไปลองย้อนฟังดูไลฟ์เหล่านั้นได้นะคะ ก็บันเชื่อว่าเนาะทุกคนสามารถมีการเงินที่ดีขึ้นได้ เป็นคนร่ำรวยได้ก้าวเข้าสู่ความมั่งคั่งได้ค่ะ ถ้าวันนี้นะคะ เรามีความรู้แล้วเราก็เอาความรู้อันนั้นค่ะมาเรียนรู้ที่จะ บริหารจัดสรรเงินของเรานะคะ ให้มันดีขึ้นนั่นเองนะคะ เนาะ มาถึงตรงนี้โอเค ฝากเอาไว้กับอันนี้กันละกันค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามกันแล้วกันนะคะ ก็ฝากกดติดตามเอากันเอาไว้นิดนึงนะคะ ช่องทางต่างๆของป่านขึ้นอยู่ตรงนี้แล้ว สแกน QR code ที่ขึ้นได้เลยนะคะ แล้วก็กดเข้าไปติดตามช่องทางต่างๆได้เลยนะคะ แต่ขอฝากใน part ของ Subscribe ของ YouTube ให้ป่านหน่อยเนาะ สำหรับ 1,000 Subscribe แรกภายในสิ้นปีนี้นะคะ อยากให้ทุกคนช่วยกดติดตามกด Subscribe ให้ป่านนิดนึงนะคะ จะได้ไม่พลาดเนาะทุกๆการไลฟ์ที่ป่านมาแบ่งปันหรือคลิปวิดีโอต่างๆ ที่เอามาแชร์ความรู้ให้กับเพื่อนๆนะคะ ส่วนใครที่ฟังแล้วแล้วรู้สึกว่าอยากจะแบบว่ามีความรู้ทั้ง 4 ทักษะที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็สามารถมาเรียนรู้การเงินเหล่านี้ได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ โดยการสมัครเป็นที่ปรึกษาการเงินได้เลยนะคะ สแกน QR code ด้านล่างนะ มาเรียนรู้การเงินด้วยตัวเองค่ะ มาวางแผนการเงินด้วยตัวเอง แล้วก็มาเพิ่มรายได้ทักษะอีกหนึ่งทักษะเนาะที่เราก็สามารถมาเป็นที่ปรึกษาการเงินได้ สร้างรายได้จากตรงนี้ได้เช่นกันนะคะ ใครที่อยากจะมาซื้อในรูปแบบของประกันนะก็สามารถมาซื้อประกันในราคาต้นทุนได้ด้วยนะคะ หรือจะมาเป็นคนที่เป็นเหมือนผู้ดูแลการเงินของทางบ้านนะคะ ก็สามารถมาศึกษาตรงนี้ได้เลย สแกน QR code มาเนาะแล้วเดี๋ยวป่านทักไปพูดคุยกันนะคะ ส่วนใครอยากปรึกษาด้านการเงิน การวางแผนเกษียณนะคะ หรือภาษีก็ตามนะ เพราะว่าใกล้ปลายปีแล้ว ใครยังไม่ได้วางแผนเรื่องของภาษี สามารถสแกน QR code ด้านบนนะคะ แล้วก็มาวางแผนร่วมกันได้เลยนะคะ ต้องบอกว่าพูดคุยกับป่านเนี่ยจะเป็นการวางแผนร่วมกันเนาะป่านจะ ช่วยแก้ปัญหาหรือช่วยวางแผนให้ตามความต้องการของแต่ละคนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรับรองได้ว่าไม่มีการแบบยัดการขายใดๆนะคะ ก็มาพูดคุยรายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะคะ โอเค ประมาณนี้เนาะสำหรับวันนี้นะคะกับ 4 ทักษะการเงินนะคะทำให้เรารวยอย่างมั่งคั่งได้นะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆเอาไปปรับกันนะคะปั่นเชื่อว่าก็น่าจะมีเพื่อนๆหลายคนแหละเอาไปพัฒนากันแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดพัฒนาแล้วแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะคะ มา feedback มาพูดคุยกันได้นะคะ ก็จะได้เป็นเหมือนข้อมูลดีๆเนาะแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยเช่นกันนะคะเนาะวันนี้ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันวันพรุ่งนี้เนาะเรื่องของการเงินเหมือนเดิมนะคะ เรื่องของการบริหารการเงินนะคะ จะบริหารในรูปแบบไหนหรือเราจะมามีเคล็ดลับสร้างเงินกันอย่างไรนะคะ ก็ติดตามวันพรุ่งนี้เนาะแล้วเดี๋ยวยังไงพบกัน 10:30 นวันพรุ่งนี้เหมือนเดิมนะคะ ยังไงวันนี้ปั่นขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบาย